ครัวคุณต๋อย
เสนอโดยอัมพวากะทิ100%
ครัวคุณต๋อย
บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่าย World Gas
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อยครับ เรื่องกินยังคงเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่ให้ความสุขและสุขภาพที่ดีให้รสชาตินะครับให้ความสุขในทุกบรรยากาศและที่สำคัญถ้าคุณคิดถึงเราอย่าลืม
ใช่ครับ
Facebook ครัวคุณต๋อย
ใช่ไปเติมความสุขกันในนั้นครับ ไปเติมความสุขทางด้านการออนไลน์แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆสนุก
ใช่
ใช่
ดีกว่ามันเป็นของขวัญนะ
เราทำหลายอย่างมากผมเองก็จะพยายามหาเรื่อง
ครับ
มาทำให้มันเป็น issue
ฮะ
อาอย่าไปหาเรื่องสิครับผม อาต้องไปหาเรื่องอะครับ
อันนี้ครัวคุณต๋อยต้องรู้
ไม่ใช่หาเรื่องมาให้เรารู้กันอะไรดีๆนะฮะและเดี๋ยวนี้ก็มีคนไม่ใช่พูดเล่นนะนี่พูดจริงๆเราภูมิใจนะฮะ
อ๋ อ
ฮะ
ระดับชาติ ระดับประเทศระดับโลกมาพูดคุยในรายการแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม่มีนะฮะคือเขาก็ให้เกียรติเขาก็ให้เกียรติมาบอกว่าเศรษฐกิจจะเป็นไงรูปร่างหน้าตาของการค้าขายจะเป็นยังไงวิธีคิดคิดยังไงวิธีดูเรื่องของเงินทำไงนี่เขาบอกหมดเลยคนที่เก่งมากๆนะฮะเก่งระดับโลกเลยนะครับส่วนคุณอ้อเองก็พาเราไปเรื่องราวของสดเลยนะฮะเป็นไลฟ์สดเลยนะครับ
ใช่ ฮะ วันศุกร์บ่ายๆ สด
สดเลยครับ
ของครัวคุณต๋อยเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไปพบกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ยังสั่งอาหารทานได้ที่ท่านอยากจะทานนะครับ
ใช่ สามารถสอบถามได้ด้วยสดๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
พออาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจดีมากเหมาะกับจดหมายฉบับนี้เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ปัญหา
สวัสดีครับบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ย
ฮะ
กำลังจะขยายการลงทุน
ครับผม
เห็นไหม
คือท่านประธานก็ให้ผมไปหาที่ปรึกษา
อืม
ครับ
เพื่อจ้างมาให้คำแนะนำ
อืม
ผมก็หาเจอที่ถูกใจ คือมีแค่สองคนที่ผมเจอเนี่ยผมบอกว่า
อ๋อ
จากการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่สองท่านครับที่น่าสนใจ
ฮะ
ท่านแรกเนี่ยเก่งมาก
ฮะ
บริษัทไหนใช้งานมีแต่เจริญรุ่งเรือง
อืม
แล้วแต่ว่าค่าตัวแพงหูจี่เลย
ใช่ใช่
ท่านที่สองนี้บริษัทไหนจ้างมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง แต่ราคาเนี่ยแค่หลักหมื่น
โอ้
ฮะ
ท่านประธานบอกว่า
แพง
อะไร
บริษัทเรางบน้อยงั้นผมเลือกคนที่สองแล้วกัน
เออ โอ้ยตาย
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมบอกถูกแต่พลาดขนาดนั้นน่ะท่านไหวเหรอครับ
เออ
มันอยู่บริษัทไหนก็เจ๊งเท่านั้นนะ
เออ
ฮะ
มันจะยากเลยล่ะครับ
เออ
เขาแนะนำอะไรมาเราแค่ทำตรงข้ามแค่นี้ก็เจริญแล้ว
เออ
ดี
เออเว้ย
วิธีคิดของเจ้านายดี
ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแสดงว่าท่านประธานคงเป็นโรคความดัน คิดว่าคงจะเป็นโรคความดันแล้วท่านประธานต้องกินอะไรที่มันเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องความดัน
ฮะ ใช่
ครับ
ฮะ
และผักที่เหมาะเนี่ยมันมีผักชนิดหนึ่งนะซึ่งกินกับต้มเลือดหมูนี่อร่อยสุดๆเลย
ครับ
สุด
มันคือ
จิ
จิ
จริง
งจู
งจู
จู
ฉ่าย
ฉ่าย
จิงจูฉ่ายนะครับเป็นพืชที่มีฤทธิ์เย็นรสชาติขมเล็กน้อย
ใช่
ให้กลิ่นหอม
อืม
ยิ่งเมื่อถูกความร้อนกินจะยิ่งหอมมากขึ้นคุณผู้ชม
ถูกต้อง
คนจีนนิยมนำมาปรุงอาหารกินในหน้าหนาวเพราะเชื่อว่าจะช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายการกินให้ได้คุณค่าทางโภชนาการควรกินแบบสดๆเพราะมีสารสำคัญอยู่หลายชนิดที่มีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลความดันเลือดในร่างกายส่วนในลำต้นสดและเมล็ดมีปริมาณโซเดียมต่ำผู้ที่เป็นโรคไตจึงสามารถกินได้
อืม
จิงจูฉ่ายมีเกลือแร่วิตามินสูงนะครับโดยมีวิตามินซีสูงมากกว่ามะนาวคุณรู้ไหม
ไม่น่าเชื่อเห็นป่ะ
มีวิตามิน A
เนี่ยผมชอบมากเลย
มีวิตามิน E มี B6 เหล็กแคลเซียมนะครับเรียกว่าครบถ้วนนอกจากนั้นยังมีฟอสฟอรัส
อืม
โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตและใยอาหารจึงจัดเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาสูงมากเป็นสมุนไพรบำรุงเลือดลมได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะบำรุงเลือดลมสตรี
ใช่ อืม
แก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ท่านประธานถึงชอบทานนะฮะ
<laughs>
น้ำมันหอมระเหยของจิงจูฉ่ายยังช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตได้อีกด้วย
อ๋อ
จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความดันและช่วยขับลมในกระเพาะอาหารและลำไส้นะครับได้เป็นอย่างดี
นั่นไง
ช่วยดับพิษแก้อักเสบแก้ผิวหนังเป็นฝีเป็นตุ่มแก้ผดผื่นคันได้ดี ช่วยป้องกันโรคมะเร็งโดยให้นำใบจิงจูฉ่าย1กำมือมาปั่นนะฮะหรือตำแล้วคั้นเอาน้ำออกมากินเช้าเย็นก่อนกินอาหารประมาณ1ชั่วโมงวันละ 1-2 ครั้งครับให้กินติดต่อกันเป็นเวลา 2-3 เดือนช่วยบำรุงร่างกายต้านทานมะเร็งได้เพราะว่าสารที่มีในต้นจิงจูฉ่ายนั่นเองแต่มีข้อควรระวังนะครับสตรีมีครรภ์ห้ามกินผักจิงจูฉ่ายอย่างเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้แท้งได้ครับเนี่ยคุณอ้ออย่าทานนะ
ค่ะค่ะ
พอช่วงนี้ท้องอ่อนๆนี่ฮะ
อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
นี่ฮะนี่ใครอยากลองทานนี่ดื่ม
ใช่มันเป็นผักที่อร่อยมากเลยนะโดยเฉพาะยิ่งกินกับต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
ผมไปที่เชียงรายเนี่ยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านสหรส
ครับผม
โอ้โหผมบอกจริงๆนะ มันอร่อยจริงๆนะ
เขาใช้นี่เลย
ร้านนี้เขาใช้จิงจูฉ่ายเลยจริงๆเนี่ยนะ
อุ้ยอ่ะ รสชาติเนี่ยมาต้มเป็นน้ำอย่างนี้ก็ไม่น่าเกลียดกินได้อ่ะเหมือนชา
มัน
เหรอฮะ ก็
เนี่ยอ่ะลองดูฮะ
ลองดู นะฮะ
ทำไมไม่ให้อ้อลองอ่ะ
ลองดูก่อนลองก่อนมีแค่สองแก้ว
มันมีแค่2 แก้ว แล้วเดี๋ยวนี้หลังโควิดเขาห้ามแบ่งกันกินด้วยต้องกินหมดแก้วคนเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่อยากกินเพราะว่าผมประจำเดือนมาปกติ
คนเดียวเลย ลองกินดูลองกินดู
แต่อร่อย
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
อร่อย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 
อร่อยอร่อย
อย่าพลาดนะฮะมันเป็นความอร่อยที่เอามาแนะนำกันแล้วมันมีประโยชน์ด้วย
ครับ
พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ฮะ
ขนมไดฟูกุสตรอเบอรี่ครับ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะอร่อยแต่มันอร่อยมาก
แกทำแป้งกับถั่วเนี่ยชนะเลิศ
หนูไม่เข้าใจว่าอาเหลืออีกครึ่งไว้ทำไมไม่เข้าใจ
โอ้โหตายละ ครัวคุณต๋อย